สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 42 ประเด็นสาระที่จะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจ ในวันนี้ก็คงเป็นประเด็นปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนกำลังพบความเสียหาย นั่นก็คืออาการดอกเน่าของทุเรียน จากในภาพพี่น้องเกษตรกรจะเห็นเลยนะครับว่าท่านได้ส่งตัวอย่างมาส่วนหนึ่ง และก็ส่งภาพหรือคำถามมาอีกส่วนหนึ่ง ถามว่าทุเรียนดอกมันร่วง และลักษณะของดอกนั้นก็มีอาการเน่า มันเกิดจาก โรคอะไรเกิดจากเชื้ออะไร และเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าในประเด็นดอกร่วงนั้น เราก็ได้นำเสนอเป็นคลิปที่ผ่านมาแล้ว แต่วันนี้เป็นเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในส่วนของสาเหตุของโรคดอกเน่า อันเกิดจากในส่วนของเชื้อรา เชื้อราตัวนี้เราเรียกกันว่าแอนแทรกโนส ถ้าเราจะเรียกถึงเชื้อก็คือเชื้อคอเลคโตติกัม ลักษณะของการทำลายของเชื้อนั้น เขาจะทำลายที่เนื้อเยื่อ เราจะเห็นภาพนะครับว่าในตำแหน่งเนื้อเยื่อส่วนใดที่ถูกทำลายเขาจะยุบตัวลงไป อย่างกรณีในดอกทุเรียนก็จะยุบเป็นหลุม ถ้าเป็นในส่วนของพริก ที่เราปลูกกันอย่างพริกขี้หนู ก็จะเรียกว่าโรคกุ้งแห้ง แต่ถ้าเป็นในกลุ่มผู้ปลูกมะละกอ ก็จะเรียกว่าโรคอีบุบหรือยุบ คือให้เข้าใจว่าถ้าเป็นเชื้อตัวนี้ เราจะพบอาการยุบตัวของเนื้อเยื่อ ถ้าเป็นที่ใบใบก็จะยุบตัวลงไป ถ้าเป็นที่ผลผลก็ยุบตัวลงไป แต่ในส่วนของรายละเอียดนั้น เราก็ต้องเข้าใจต่ออีกว่า ลักษณะอาการที่แสดงเป็นแค่สันฐานของเบื้องต้น คือถ้าถามว่า เราต้องการทราบเชื้อ ท่านก็จะต้องเก็บตัวอย่าง ซึ่งไม่ได้เก็บจากพื้นดินนะครับ เก็บตัวอย่างจากดอกที่เสียหายบนต้น แล้วส่งไปทำการวิเคราะห์ ที่ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 หรือในห้องแลบปฏิบัติการ แต่สิ่งที่ผมกำลังนำเรียนนี้ก็คือประสบการณ์และสิ่งที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ต่อไป ในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจคือการสำรวจ ถ้าพี่น้องเกษตรกรเข้าไปในสวนท่านพบนะครับว่าเรามองผ่านไปตามกลุ่มดอก ลักษณะของดอกเป็นภาพที่ปกติ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ มีฝ่อแห้ง อันนั้นคืออาการฝ่อแห้ง แต่ถ้าเป็นในส่วนของดอกทั่วไป เราก็จะเห็นภาพเป็นปกติ ลักษณะเขียวอมขาว แต่ในบางกรณี เราอาจจะพบความผิดปกติทันที อย่างกรณีในภาพ ท่านจะเห็นนะครับว่าในกลุ่มดอกของทุเรียน เริ่มมีลักษณะของช่อบางช่อ เป็นลักษณะของสีน้ำตาลอ่อนหรือสีน้ำตาลเข้ม บางครั้งเป็นเล็กน้อย อย่างกรณีในภาพนี้ท่านจะเห็นว่าจะเป็นเฉพาะกลุ่มนี้ ส่วนใน ด้านอื่น หรือในตำแหน่งดอกที่อยู่ใกล้เคียงกันอาจจะไม่เป็น เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้แหละครับจึงเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจว่า ถ้ากรณีบางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะมันแพ้ยาหรือเปล่าหรือแพ้สารเคมีหรือเปล่า ท่านก็อาจจะดูได้จากประเด็นว่าถ้าเขาจะเป็นความเสียหายอันเกิดจากปัจจัยการผลิต จะต้องเสียทั้งหมด อันนี้เราจะเห็นว่ามีทั้งเป็นไม่เป็นปะปนอยู่กัน ถามว่า แล้วในส่วนของเชื้อตัวนี้ เขาทำลายได้รุนแรงขนาดไหนก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าประเด็นความเสียหายอันเกิดขึ้นนี้ ให้เข้าใจว่าเชื้อตัวนี้ ถ้าเป็นในลักษณะของอากาศที่จะเอื้ออำนวยต่อการระบาดของโรคก็คือ กลางวันร้อนจัด กลางคืนมีความชื้นสูงกลางคืนอาจจะมีฝนตก หรืออาจจะมีหมอกลงมีน้ำค้างแรงแต่กลางวันร้อนจัด ซึ่งตรงนี้จะเป็นสภาพอากาศที่เหมาะสมต่อการระบาดของเชื้อ คอเลคโตติกัมหรือโรคแอนแทรกโนส เหมือนอย่างในภาพบางครั้งเราอาจจะพบมีอาการรุนแรงในดอกที่มีความอ่อนถ้าดอกแก่อาจจะมีการเป็นตำแหน่งของการยุบตัว เพราะฉะนั้น ในส่วนของการเกิดโรคเหล่านี้เนี่ย จะเกิดขึ้น ในขณะนี้ แล้วก็มีความเสียหายในหลายๆพื้นที่บางท่าน ก็อาจจะมีความสงสัย อย่างกรณีในภาพนี่คืออาการเริ่มต้นหรืออาการในระยะแรก คือถ้าบางท่านอาจจะสรุปว่าเอ๊ะ มันเป็น แมลงมาเจาะหรือเปล่า พี่น้องเกษตรกรครับท่านจะเห็นรอยแผลสีน้ำตาลและให้เข้าใจเลยครับว่าจะต้องยุบตัวลงไปนี่คือลักษณะพฤติกรรมของโรค อย่างในภาพท่านจะเห็นว่าเชื้อเมื่อเกิดการระบาดตรงตำแหน่งที่เขามีการระบาดเขาจะยุบตัวลงไปดังนั้นเราสามารถที่จะสรุปได้ว่าจากสันฐานของอาการของโรคที่เกิดขึ้นที่ดอก เป็นเชื้อคอเลคโตติกัมหรือแอนแทรกโนส นี่คือตัวอย่างที่พี่น้องเกษตรกรได้ส่งมานะครับ ถ้าเราเปิดเปลือกข้างในดูบางครั้งเราอาจจะไม่พบเห็นอะไรเพราะว่าการระบาดทำลายของเชื้อเขาจะเข้าเนื้อเยื่ออ่อนๆ และนะครับ ยังไม่ได้ลุกลามเข้าไปส่วนภายใน นี่เป็นภาพที่อยากให้พี่น้องได้ก่อนได้จดจำ บางครั้งเราอาจจะไปพบอาการหลุดร่วงของดอกที่อยู่ในโคน ซึ่งเราอย่าเพิ่งสรุปนะครับว่าเขาเป็นเชื้อโรคดอกเน่าดอกแห้งเพราะลักษณะของสีของดอก จะเป็นสีลักษณะของปกติคือจากในภาพเนี่ยเราพอสรุปได้ว่าการร่วงของดอกทุเรียนนี้เป็นการร่วงเกิดจากการแข่งขันการเจริญเติบโตซึ่งกันและกัน หรืออาจจะเกิดจากปัจจัยในอื่น แต่ถ้าในกรณีที่เรามาเห็นภาพตรงนี้ เราจะเห็นนะครับว่าลักษณะของอาการร่วงตรงนี้จะเกิดจากในส่วนของโรคดอกเน่าอย่างกรณีดอกนี้จะเป็นสีน้ำตาลแดงดอกนี้เป็นดอกเน่าแห้งนะครับหรือดอกนี้เป็นสีน้ำตาลแดงถ้าเป็นในลักษณะที่มีบาดแผลอย่างนี้เราสรุปได้ว่านี่คือการร่วงจากการระบาดของการทำลายของเชื้อคอเลโตติกัมหรือโรคแอนแทรคซิโนส ไม่ใช่แค่ดอกอ่อนในระยะของดอก ใกล้จะบาน มีหมอกลงมีน้ำค้างแรงในช่วงกลางคืน และกลางวันมีอากาศร้อนจัด เขาก็สามารถที่จะเข้าไปทำลาย เป็นอาการดอกเน่าอันเกิดจากเชื้อ แอนแทรคซิโนสได้เหมือนกับดังกรณีในภาพ เพราะฉะนั้นในประเด็นสิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็ต้องเข้าสู่มาตรการในการป้องกันโรค จึงจะเป็นหลักการ อย่างกรณีถ้าเราพบที่ใบ ลักษณะของสิ่งที่ผมได้อธิบายว่าสันฐานของโรคคือถ้าเขาเกิดในตำแหน่งตรงไหน อันนี้ที่ใบใบก็จะยุบตัวลงไป นะครับใบยุบตัวลงไปเป็นเนื้อเยื่อกลายเป็นเนื้อเยื่อหายไปไหน เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะมองก็คือแผลจะเป็นสีน้ำตาลแห้ง หลังจากนั้นถ้าเรามาดูขอบแผลขอบแผลจะเป็นสีน้ำตาลเข้มก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นแค่สีน้ำตาลอ่อนและถัดออกมาก็จะเป็นสีเหลือง ถ้าในกรณีที่เขาระบาดรุนแรงเขาจะเปลี่ยนเป็นวงเป็นวงเหมือนกับเราวงปีของเวลาเราตัดต้นไม้จะเป็นวงปีตลอด เป็นวง แสดงถึงความเจริญเติบโตในช่วงของการขยาย ตัวของการทำลาย เป็นความแตกต่างการขยายของเชื้อในระหว่างกลางวันกับกลางคืน พอถึงช่วงเย็นเขาจะสปอร์แตกตัวเชื้อเขาก็จะลุกลามออกไปเลยกลายเป็นลักษณะเหมือนเราโยนหินไปในน้ำหรือเป็นตัดต้นไม้เขาเรียกว่าวงปีนี่คือลักษณะที่เรายืนยันได้ว่ามันเป็นเชื้อคอเลโตติกัมหรือแอนแทรคซิโนส บางครั้งเขาก็อาจจะทำลายได้ที่ผลทุเรียน ครับ ซึ่งในลักษณะตรงนี้ผมอยากจะให้ท่านกลับเข้ามาดูในส่วนของประเด็นความเสียหายอันพึงจะเกิดขึ้นกับในส่วนของแนวทางการจัดการ ย้ำว่าเชื้อตัวนี้ การขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วของเขาก็คือเมื่อสถานะสภาพอากาศเอื้ออำนวยกลางวันร้อน จัดกลางคืนชื้นจัดมีหมอกลงหรือมีฝนตก ประการที่2ในส่วนของการทำลายของเขา จะ ทำให้เนื้อเยื่อนั้นยุบตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราพบว่าในสภาวะขณะนี้มีการระบาด เราก็จะต้องหันไปดูว่าเราจะจัดการอย่างไรจะไปเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สารเคมีในการป้องกัน ในกลุ่มของสารเคมีที่เราจะนำมาใช้ในการควบคุมนะครับเราก็จะต้องพ่นไปในตำแหน่งของช่อดอกถ้าพบอาการเล็กน้อยให้รีบพ่นทันที อย่ารอให้เกิดความเสียหายรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีที่เราเห็น ตำแหน่งของการระบาดก็คือที่ช่อดอก หากท่านต้องการที่จะพ่นให้ได้ประสิทธิภาพเราก็จะพ่นไปในตำแหน่งของช่อดอก นั่นคือตำแหน่ง ส่วนกรณีของการใช้ปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ เราก็จะเริ่มต้นจากสารเคมีในกลุ่มของการป้องกันอย่างเช่น ได NTM X45 หรือแมนโคเซป หรือจะเป็นในส่วนของตัวเบลคุด หรือจะเป็นในกลุ่มของตัวพวกโปรปิเนต นะครับ นั่นคือกลุ่มพื้นฐาน อย่างเบลคุดก็จะเป็นสารสัมผัส แมนโคเซปหรือไดเทน N45 ก็จะเป็นกลุ่มสัมผัส ถ้าท่านต้องการให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น เราก็ไปบวกกับ คาเบนดาซิม เรานำไปบวกกับคาเบนดาซิมนะครับ อย่างเช่นไดเทน NTM 45 บวกเบนตัส SC อันนี้คือกลุ่มหนึ่งหรือเบลคุดไปบวกกับคาเบนดาซิม หรือกลุ่มต่อมาอย่างเช่นโปรคอลาดอย่างเช่นเอลา โคลาดนะครับก็คือโปรคอลาด ก็จะมีส่วนในการควบคุม หรือจะเป็นในกลุ่มของโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนหรือจะเป็นในกลุ่มของอะซอกซิสโตรบินคือให้เข้าใจว่าอยู่ในกลุ่มของเชื้อแอนแทรกซิโนดเราก็จะพ่นไปในตำแหน่ง ตรงนี้ ในกรณีถ้าเรา พบการระบาดในระยะรุนแรงแล้ว บางครั้งพี่น้องเกษตรกรในการพ่นสารเคมีในกลุ่มควบคุมก็อาจจะต้องเน้น ในลักษณะ2ครั้งติดต่อกันภายในระยะเวลา5วัน ถ้าในกรณีที่เราเป้าหมายการพ่นก็คือ ตำแหน่งดอก การใช้สารเสริมประสิทธิภาพสารจับใบก็เป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้ในกรณีที่เราอาจจะเกิดปัจจัยในการที่เราจะร่วมในการบำรุงก็จะเป็นคำถามของพี่น้องเกษตรกรว่าแล้วกลุ่ม amino acid อะโทนิกหรือจะเป็นแคลเซียมโบรอนหรือจะเป็นแคลเซียมเดียว คือประเด็นตรงนี้เราสามารถที่จะใช้ร่วมได้ทั้งหมดครับเพื่อการที่จะไปบำรุง ดอก ทุเรียนให้สมบูรณ์แล้วก็ป้องกันการหลุดร่วงก็จะเป็นกรณีของแคลเซียมเดียวอย่างเช่นโมฟุตโมโนแคลหรือโฟแมกแคลเซียมโบรอน400คือแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้นเราก็สามารถที่จะใช้ร่วมเพื่อป้องกันการหลุดร่วงไปในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นในการใช้ปัจจัยนั้น เราก็จะไปหยุดการหลุดร่วงดังในภาพ บางครั้ง ในกรณีที่เราไปพบอาการในระยะดอกแก่ ท่านอาจจะต้องใช้ในส่วนของโบรอนเดียว การใช้โบรอนเดียว เราก็สามารถที่จะนำเอามาร่วมได้ในการพ่นเพื่อให้ดอกสมบูรณ์แข็งแรง บวกกับแคลเซียมเดียวนะครับและก็มีในส่วนของ ตัวที่จะไปควบคุมโรคดังที่ผมได้สรุปมา ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเช่นตัว แมนโคเซป หรือจะเป็นในส่วนของตัวเบลคุด หรือจะเป็นในส่วนของโปรปิเนป ร่วมกับในกลุ่มของคาร์เบนดาซิมหรือจะเป็นตัวโปรคอราเช่นเอราคอราดหรือจะเป็นในส่วนของอะซอกซิสโตบินอย่างเช่นตัวพาบิน นะครับหรือในกลุ่มของโปรฟิโคนาโซลไดฟิโคนาโซลอันนี้เราร่วมได้ ก็สามารถที่จะควบคุมโรคก่อนดอกบาน ประเด็นที่อยากจะย้ำคือ กรณีของสภาพอากาศเมื่อใดก็ตามที่เราได้ข่าวหรือพบการระบาดซึ่งเวลานี้ระบาดหลายสวน ประการที่2กลางวันอากาศร้อนจัดกลางคืนมีฝนตกเหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาณเวลานี้ นี่คือจุดที่จะทำให้เรานั้นมีเหตุผลและมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปสู่การควบคุมในส่วนของโรคดอกเน่าของทุเรียนอันเกิดจากเชื้อรา คอเลคโตติกัมหรือเราเรียกว่าโรคแอนแทรคโนสนั่นเองครับ